ทำนายอารมณ์นิสัยที่แท้จริงจากตนุเศษ ตนุเศษมีคุณสมบัติเทียบเท่าลัคนา ถือเป็นลัคนาได้อีกตัวหนึ่ง หากเปรียบเทียบก็คือ ลัคนามีไว้ใช้สำหรับการดูนิสัยภายนอก ที่แสดงออกมาให้บุคคลอื่นได้รับรู้ ส่วนตนุเศษนั้นหมายถึงอารมณ์นิสัยของบุคคลที่แท้จริงที่อยู่ภายใน การหาตนุเศษของตัวเอง สามารถทำง่ายๆโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ผ่านเว็บไซต์ดูดวงต่างๆ สำหรับตนุเศษจะแบ่งออกเป็น ดาวอาทิตย์ ซึ่งแทนด้วยเลขหนึ่ง ดาวจันทร์แทนด้วยเลขสอง ดาวอังคารแทนด้วยเลขสาม ดาวพุธแทนด้วยเลขสี่ ดาวพฤหัสบดีแทนด้วยเลขห้า ดาวศุกร์แทนด้วยเลขหก และดาวเสาร์แทนด้วยเลขเจ็ด สำหรับความหมายของตนุเศษในดวงชะตาของบุคคล ในแต่ละเลขมีดังนี้ คำทำนายของตนุเศษดาวอาทิตย์ แทนด้วยเลขหนึ่งเป็นตนุเศษ อุปนิสัยของเจ้าชะตาจะมีลักษณะนิสัยใจร้อน กระตือรือร้น มีความทะเยอทะยานแรงกล้า ทำสิ่งใดต้องให้ได้ดั่งใจ ไม่ชอบการรอคอยระยะยาว จิตใจมุ่งมั่น จริงจังต่อชีวิต มีอารมณ์ค่อนข้างฉุนเฉียวได้ง่าย มีโทสะแรงกล้า เชื่อมั่นในตัวเองสูง กล้าแสดงออก กล้าทำกล้ารับผิดชอบ ตื่นตัวตลอดเวลา เปิดเผย ตรงไปตรงมา ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ชอบแสดงปมเด่นเหมือนจะเป็นคนโอ้อวด มีความคิดก้าวหน้า ชอบการเปลี่ยนแปลง มีความคิดริเริ่มได้ดีมักต่อสู้ดิ้นรนและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้ ดาวอาทิตย์เป็นตนุเศษมีความรับผิดชอบในตัวเอง โกรธง่ายหายเร็ว มีความใฝ่สูง คำนึงถึงเกียรติยศชื่อเสียง มีความใฝ่สูงมุ่งหวังความก้าวหน้าในชีวิต และชอบความเป็นอิสระเสรีและมักชอบแสดงอำนาจ ดาวจันทร์หมายเลขสองเป็นตนุเศษ อุปนิสัยเจ้าชะตา เป็นคนเอาใจใส่ในชีวิตครอบครัว ชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อย พอใจในความเป็นอยู่แห่งตน มีเมตตาพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นแม้ว่าตัวเองกำลังลำบาก มีความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน ขี้เกรงใจ เข้ากลุ่มสังคมได้ดี ใจอ่อน เชื่อฟังและมีศรัทธาง่าย มองผู้อื่นในแง่ดีเสมอ รักความสามัคคี ไม่ชอบการขัดแย้งหรือแตกหัก มักหลบเลี่ยงความขัดแย้ง มีอารมณ์อ่อนไหว ละเอียดอ่อน ตื่นเต้นและประหม่าได้ง่าย มักลังเลในการตัดสินใจ ชอบทำตามผู้อื่น ขาดความเชื่อมั่นในตนเอง โดยเฉพาะในเรื่องการตัดสินใจ ไม่ชอบทำตัวเด่น เป็นผู้ตามมากกว่าเป็นผู้นำ แสดงถึงจิตใจที่สงบเสงี่ยมเหมือนผู้หญิง ชอบความสวยงาม ชอบในสิ่งที่อ่อนหวาน เป็นคนใจเย็น เก็บความรู้สึกได้เก่ง มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่าย เป็นคนมีเสน่ห์และสามารถดึงดูดจิตใจของผู้คนได้ง่าย ดาวอังคารเป็นตนุเศษ ดาวอังคารหรือเลขสามเป็นตนุเศษ อุปนิสัยเจ้าชะตา จะเป็นคนที่ห้าวหาญไม่ยอมแพ้ พบปัญหาและอุปสรรคใดๆ ก็จะหันหน้าเข้าต่อสู้ มีความเข้มแข็ง มานะบากบั่น มีความอดทนเป็นเลิศ มีความทะเยอทะยานสูง หวังสิ่งใดต้องทำให้ได้ ยามโกรธมักไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลัง ขาดความยับยั้งชั่งใจ เป็นคนเปิดเผย มีใจคอเป็นนักเลง กล้าได้กล้าเสีย เวลาช่วยเหลือใคร มักไม่จำกัดขอบเขต รักเพื่อน เสียสละให้เพื่อนได้เสมอ มีความจงรักภักดีสูง มีความกตัญญูรู้คุณคน ไม่ชอบการวางแผนระยะยาว ขยันขันแข็ง มักเอางานสำเร็จเป็นสำคัญ มากกว่ามีความประณีตในการทำงาน จะมีจิตใจที่ตื่นตัวตลอดเวลา แต่มักหัวดื้อ มีทิฏฐิมานะอย่างแรงกล้า ชอบการท้าทาย มีอุดมคติยึดมั่นประจำใจในชีวิต มีความสามารถในการพูดโน้มน้าวให้คนอื่นคล้อยตาม เป็นคนที่ขาดความโรแมนติก มักกระดากอายเวลาที่จะแสดงความรัก และมีความประหม่าในเรื่องของความรัก มีจิตใจกระตือรือร้นเอาการเอางาน ไม่ค่อยพูดมาก มีความกระหายอย่างแรงกล้าในความสำเร็จ มีความเด็ดเดี่ยวว่องไว แต่มีความพยาบาท อิจฉาริษยา ดื้อดึงหัวแข็ง ทิฏฐิมานะ แสนงอน สุรุ่ยสุร่าย ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลัง โมโหโทสะร้ายและขาดความยั้งคิด ดาวพุธเป็นตนุเศษ ดาวพุธหรือเลขสี่เป็นตนุเศษ อุปนิสัยเจ้าชะตา ชอบการเขียนอ่าน การสนทนา มีความฉลาดและมีศิลปะในการพูด มีความประนีประนอม ชอบการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ด้วยวิธีการตกลงเจรจา พูดจา ไม่นิยมการแตกหัก เป็นคนที่คิดเร็ว ตัดสินใจได้ดี เข้าใจสิ่งต่างๆได้ง่าย อย่างรู้ในเหตุผลได้รวดเร็ว แต่ออกจะผิวเผิน เป็นคนที่อบรมได้ง่าย เชื่อฟัง มักไม่ดื้อดึงต่อต้าน มีความกระตือรือร้นและตื่นตัวอยู่เสมอ แต่เป็นคนที่ตกใจง่าย ชอบแสดงความคิดเห็น หรือเป็นนักวิจารณ์ที่ดี มีความคล่องตัวในการทำงาน ทำงานเป็นแบบแผน รู้จักพลิกแพลง มิตรและศัตรูมักเกิดจากการพูด ยามมีอารมณ์ มักจะพูดจาโวยวาย ชอบอยู่ร่วมกับหมู่คณะ เข้ากับเพื่อนและสังคมได้ดี มีลักษณะเป็นมิตรกับบุคคลทั่วไป มีจิตใจที่อ่อนโยน แต่เปลี่ยนแปลงง่าย ไม่โกรธใครง่ายๆ มีความอ่อนหวาน อารมณ์ดี ความคิดสงบ ไม่ค่อยกระตือรือร้น มีหลักการเที่ยงธรรม มักโอนเอียงได้ง่าย ไม่ค่อยทะเยอทะยานหรือใฝ่หา มักโอนเอียงไปทางการศรัทธาทางศาสนา ดาวพฤหัสบดีเป็นตนุเศษ ดาวพฤหัสบดีหรือหมายเลขห้าเป็นตนุเศษ อุปนิสัยของเจ้าชะตา มีความยึดมั่นในคุณธรรมและความดีงาม เคารพในจารีตประเพณี มีศรัทธาในศาสนา พอใจในความสุขความสงบ มีความเมตตากรุณาสูง ใจบุญเห็นอกเห็นใจและโอบอ้อมอารี มักชอบแนะนำสั่งสอน ปลอบโยนผู้อื่นให้คลายทุกข์ ให้การปกป้องคุ้มครอง มองโลกในแง่ดี อภัยกับผู้อื่นเสมอ ไม่คิดพยาบาท มีสัจธรรมซื่อสัตย์ต่อมิตร เข้าใจชีวิตและเป็นนักปรัชญา เป็นบุคคลที่มีจิตใจที่มั่นคง เวลาจะทำสิ่งใดจะมีการไตร่ตรองให้ดีก่อน เมื่อประสบเคราะห์กรรมมักอดทนและยอมรับสภาพ เป็นคนที่รักหมู่คณะ มักโอนอ่อนผ่อนปรน ไม่ชอบการแตกร้าว มีอารมณ์สะเทือนใจได้ง่าย แต่เก็บความรู้สึกได้ดี มีวิจารณญาณสูง ชอบสังเกต มีความรับผิดชอบในงานหรือสิ่งที่ได้รับมอบหมายได้ดี ชอบการศึกษา การค้นคว้า มีความสุภาพอ่อนน้อม มักพึ่งตนเอง ถูกครอบงำและชักจูงได้ยาก ฉลาด ไหวพริบดี เป็นผู้มีสติ มีศีลธรรม ท่าทางสงบ มีความสัตย์ ใฝ่หาวิชาความรู้ มีเมตตา มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ เป็นหัวหน้า เป็นผู้นำ เป็นผู้รอบรู้เช่นครูบาอาจารย์ ดาวศุกร์เป็นตนุเศษ ดาวศุกร์หรือหมายเลขหกเป็นตนุเศษ อุปนิสัยเจ้าชะตา เป็นคนที่มีอารมณ์แจ่มใสเบิกบาน ร่าเริงสนุกสนาน มองโลกและชีวิตใกล้ตัว ไม่ชอบคิดการไกล เมื่อมีความรักมักมีอารมณ์ที่รุนแรง ทุ่มเท เทิดทูน จริงจังจนขาดสติ มุ่งมั่นแต่จะให้สำเร็จสมความปรารถนา มีรสนิยมประณีต เข้าใจในศิลปะ มองชีวิตเข้าหาตัวเอง มักทำสิ่งใดตามอำเภอใจ เป็นคนที่มีความทุกข์ได้ไม่นาน มักปลอบใจตัวเองได้ดี มีอารมณ์ปรวนแปร เปลี่ยนแปลงทัศนคติได้ง่าย มีเล่ห์เหลี่ยม ปฏิภาณ ไหวพริบ เป็นคนไม่ตระหนี่ กล้าได้กล้าเสีย มีนิสัยชอบสะสม ของที่มีความสำคัญทางจิตใจ มีความสนุกสนานร่าเริง ขี้เล่น มีความร่าเริง ยินดี จิตใจปลอดโปร่ง ไม่มีความทุกข์ ดาวเสาร์เป็นตนุเศษ ดาวเสาร์หรือเลขเจ็ด เป็นตนุเศษ อุปนิสัยเจ้าชะตา มีความยึดมั่น เด็ดเดี่ยว ไม่เปลี่ยนแปลงความมุ่งมั่น อดทนต่อการรอคอย มีความคิดที่ถี่ถ้วน รอบคอบ คิดการสิ่งใดมักทบทวนไตร่ตรอง ตัดสินใจช้า มีความอุตสาหะ มานะ พยายาม อดทนต่อภาวะความกดดันได้ดี รักสงบ ใจเย็น ไม่หวั่นไหวได้ง่าย ชอบแยกตัวแบบสันโดษ เคร่งขรึม เก็บซ่อนความรู้สึกได้ดี มักมีเพื่อนน้อยแต่เป็นเพื่อนตาย มีความเข้าใจช้าแต่จดจำได้แม่นและลึกซึ้ง เก็บความลับได้อย่างดีเยี่ยม เป็นคนถ่อมตน พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ไม่ชอบเอาเปรียบผู้อื่น แต่ก็ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบ มักจดจำและฝังใจ ไม่ว่าใครทำคุณให้หรือทำโทษให้ก็จะเป็นคนที่ช่างจดช่างจำ เป็นคนช่างสงสัย ขี้ระแวง ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ ไม่ชอบเสี่ยง เป็นคนตระหนี่ถี่ถ้วน ไม่ชอบความหรูหรา นิยมของเก่า มีความคิดเพื่อตนเองก่อนสิ่งอื่น เป็นคนคิดมาก ชอบความสงบและสันโดษ